คือเขาจะโดน พรรคพวกเพื่อนฝูงเอาเปรียบ ว่าร้ายอยู่ตลอด แต่ตัวเองก็ไม่ค่อยใส่ใจอะค่ะ ก็ไม่เหมือนสักทีเดียวนะแนทเป็นคนแบบโอบอ้อมอารีมากอะ ใจเนี่ยโหยังน้ำแข็งวันนั้นแม่ถามแนทถามจริงอะหัวใจเนี่ยมันปั้นด้วยน้ำแข็งหรือว่ายังไงทำไมมันใจเย็นทำไมนั่นจริงๆอะค่ะจริง แต่เพื่อนไม่ค่อยชอบเขาหรอกค่ะหนึ่งที่ไม่ชอบ ความคิดแม่นะทำไมมันทำได้วะ ทำไมวันนี้ต้องเป็นของมันวะทำไมไม่เป็นกูวะ การที่มีงานเยอะทำไมไม่เป็นกูวะไปเป็นไอ้แนททำไมวะอย่างเงี้ยแม่แม่แค้นมากเลยใช่ไหมคะ อืม ใช่ใช่ค่ะคุณสมัย มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะอาจจะคุยกันเพลินให้ไป <laughs> โยนไปด้วย <coughs> ใช่น้องรู้เหมือนแม่ทุกอย่างค่ะ แม่ไม่ได้ไม่ชอบกูก็ไม่ต้องเจอกัน แม่เป็นอย่างนี้นะมึงไม่ชอบกูไม่ต้องเจอกันไม่ชอบกูไม่ต้องมาทักกูไม่ต้องคุยกับกูเราจะคิดอย่างนี้แต่แนทเนี่ยทั้งๆที่ รู้แหละว่าเขาไม่ชอบตัวเองสวัสดีครับ เวลาเพื่อนมาทักเอ้ยแนทเออสวัสดีว่ะเขาจะอย่างนี้ตลอดนะ เขาจะเป็นที่คนคนอบอ้อมอารีมากค่ะ ไปเที่ยวไหนคะมางานจ้า แนทจะรู้หมดอะค่ะว่าใครเป็นยังไงแต่เลือกที่จะไม่พูดแต่นุอะไม่ได้แม่ไม่ได้ แม่รู้หมดละค่ะบางคนมันเสแสร้งบางคนมันอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเราทนไม่ได้ไงถ้ามึงเสแสร้งไปไปไกลๆกูไปไม่ต้องมาไม่ต้องมามาคบหาสมาคมกัน จะมาแซ่นู่นแซ่นี่ไปไกลๆไป อีกสี่ใบแดงทุกคนช่วยกันหน่อยใช่คุณเล็ก อีกสี่ใบแดงเองหนึ่งใบแดงค่ะเหลือสามแล้วเหลือสามแล้วขอบคุณไอ้เหนือตัวแสบจ้า ดูทันนะคะหรือซื้อกลุ่มปิดได้ซื้อกลุ่มปิดได้ค่ะเพจนาวานวนครนะคะตอนนี้ยังร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ถ้าหกโมงแล้วจะ ปรับราคานะคะรีบซื้อเลยค่ะคุณหนูแหม่มนะคะ <laughs> นุไม่ได้เหมือนแม่แค่หน้าตานะเหมือนทุกอย่างจริงเหรอ อืมอีกสามใบแดงค่ะทุกคนจริงค่ะ แต่แนทเนี่ยโหสุดๆแหละ ถ้าความเป็นห่วงนะ แม่ห่วงเท่ากันในการเดินทางเนี่ยห่วงเท่ากันแต่ถ้าเรื่องแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่จะห่วงแนทมากกว่า ดีค่ะ ทันคนดีจะไม่จริงใจก็ไม่ต้องถูกไหมคะคุณตุ๊กตา จริง ยี่ห้ากลุ่มปิดค่ะ ไม่ชอบเราไม่ต้องคบกันแม่นะขนาดว่า เออในเฟซเนี่ยแม่รู้ใครไม่ชอบแม่นะ เออ แม่จะไม่ยุ่งเขาเลยเผลอๆลบเพื่อนด้วยแล้วไม่มองด้วยบางทีเคลียร์ไปยังเจอนะคะเคลียร์ทิ้งเลย หนูเคยโดนเพื่อนขโมยค่ะ ยังใจเย็นเลย โอ้ยแม่นะโดนยิ่งกว่านั้นอีก แม่นี่โดนคนสนิทเลยนะคะ แทบจะเหมือนญาติอยู่กันมา ตอนนั้นแม่อายุประมาณ มีนุแหละน่าจะยี่สิบกว่า อยู่กันมาตั้งแต่แม่สิบกว่าอยู่มาเป็นสิบปีอ่ะเขายังขโมยเงินแม่เลย และหลังจากวันนั้นที่แม่จับได้เขาก็หายไปจากชีวิตแม่เลย เราไม่ได้เก่งหรอกค่ะ เราไม่ได้โชว์ความเก่งกาจแต่เราเป็นของเราแบบนี้ กลุ่มปิดนาวารังสิตค่ะ <coughs> นุ่นเขาจะน่ารัก นุ่นเนี่ยเขาจะมีมุมน่ารักนะคะ เขาจะมีมุมน่ารักเขาไม่เหมือนแม่ค่ะ แม่นี่ใส่ใส่เฮี้ยวอย่างเดียวเลย เฟี้ยวฟ้าวนะคะ บางทีเราไปเถียงกับผู้ชาย <laughs> บางทีเราแบบยืนโต้เถียงกับผู้ชายประจันหน้าอย่างเงี้ย เราก็ ก็ ก็ ก็เถียงนะ ไม่รู้อ่ะ ก็คือเหมือนว่ากูจะถอยทำไมวะ เถียงก็เถียงดิ บางทีนุ๊กมันต้องห้ามว่าแม่ถอยออกมั้งดิ เดี๋ยวเกิดมันโป้งปั้งมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ รังสิตค่ะ ซื้อกลุ่มปิด ใช่ใช่ใช่ เหลืออีกสามใบเอง ขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ เราแม่นั้นจะไม่เอาถูกใจค่ะ เอาเรื่องถูกต้องดีกว่า บางคนน่ะ กูต้อง บางคนนี่นะ ขนาดว่า กูต้องเกลียดมันเว้ย กูต้องเกลียดมันเพราะอะไร เพราะว่าคนมาเล่ากูฟัง เพราะว่าคนที่เกลียดมันน่ะ เป็นเพื่อนกู กูก็เลยต้องเกลียดมันไปด้วย ก็เชิญค่ะ เชิญ แล้วแม่ก็อยากจะบอกว่า พวกที่แบบว่าประมาณว่า กูเป็นเพื่อนมันเว้ย อันนี้ดิพูดพูดภาษาชาวบ้านนะ กูเป็นเพื่อนมันเว้ย ก็กูเป็นเพื่อนมันอะแต่เพื่อนกูอะเกลียดยายใหม่อะกูก็ต้องเกลียดด้วยนะฟังนะ ถ้าเขานินทายายใหม่กูก็นินทาด้วย แต่แม่คิดว่าไง คุณรักกันน่ะ รักกันให้นานๆนะคะ สักวันหนึ่งอย่ามาเผลอนินทาพวกกันเองให้เราฟังนะคะ เออ เขาถึงได้ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรจำเอาไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาโอ้ยรักกันอย่างดีเลย แต่พอ แต่พอเอ่อ แต่พอนั่นมานินทาให้เราฟังเงี้ย ตลกนะคะ เราไม่คิดเลย แต่เราจะหัวเราะใส่เขาแค่นั้นเอง สวัสดีจ้า เสื้อแดงๆชื่ออะไรนะลาติมา เดี๋ยว สวัสดีจ้า สวัสดีฐานิตาลูก แม่ขาดอีก อ่า สิบสาม ยี่สิบสามใบ เอ้ย สิบสามใบจะได้สามสิบใบ สามสิบใบเท่านะคะ จริงไหมอ่าจริงจริงไหมคะ คุณตุ๊กตา เออ ฟังไว้ด้วยตรง <laughs> บางคนนะคะ อืม <coughs> อ่า เพื่อนกันกลุ่มเดียวก็โอ้ยรักสมานกลมเกลียวกัน คือใครเกลียดยายใหม่กูเกลียดด้วย อ่ะมึงเกลียดมันกูเกลียดด้วย มึงนินทามันนินทาด้วย แต่สักวันหนึ่งคุณจะมาเผยนินทากันเองให้เราฟังนะ วันนั้นเราจะหัวเราะเยาะใส่คุณนะคะ เพราะว่าเรายึดเสมอว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรค่ะ เกลียดกันไปเถอะค่ะ คุณเกลียดเรา เออสามสิบใบแดงคุณเกลียดเรา เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนคุณไม่ชอบเรา คุณก็อยู่กันไป ไม่ต้องมายุ่งกับเราแค่นั้นจบ <laughs> นะคะ ฐานิตาไปแล้วเหรอลูก จริง ๆ นะ แม่เจอมาเยอะแล้วค่ะไอ้ประเภทที่ว่าทำเหมือนรักกันโอ้ยกลมเกลียวกลุ่มเดียวกัน แต่มันก็ไม่วายหรอกมันนินทาคนในกลุ่มมันนั่นแหละให้เราฟังจะให้พูดไหมว่าใคร ถูก เห็นแล้วก็สงสาร ฐานิตาไปแล้วเหรอจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีฐานิตาหายดีหรือยัง หายดีหรือยังเอ่ย เหมือนฟังแม่หนูเลย เหมือนกัน <laughs> จริงเหรอบุ้มไปรับสาย จริง มันเป็นอย่างนั้น ตลกอ่ะ เราเราฟังแล้วเราเรามองบางทีเราตลกอ่ะ ดีแล้วค่ะแม่ไหมโอ้หายไวๆนะจ๊ะรักษาสุขภาพด้วย อากาศเปลี่ยน บ้านเราเริ่มมีลมหนาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ